โอเคครับ ก็ตามแบบชิ้นงานนะครับ ชิ้นงาน OD 57 นะครับ บีบจากปลายเข้าไป 125 มิลนะครับ ลดลงเพื่อสวมต่อเข้าแบบที่ให้มานะครับ แบบที่ให้มา OD เป็น 53 นะครับ แบบที่ให้มามันไม่ค่อยกลม นะครับ โอเคครับ ลดขนาดท่อครับ